โอ้โหสวัสดีผมชาวเกมเมอร์กับผมนาย เออไม่ได้ห้ามพูดชื่อผิด สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์กับผมนายอาสึนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Splinter Cell เล็กชัน กันแล้วนะครับผม เย้ใช่ไหม ดีตอนนั้นมีหนึ่งตัวนะตอนนั้น มาไว้ก่อนนะมามาตอนนั้นไว้ก่อน โอเค โอเค ตอนนี้มีแสงสว่างนะโอเค อันนี้มีตัวเดียวนะ ถ้าเราก็จะเก็บเลยแล้วกัน ขอส่องนะ ปึ๊บชั้นนี้มีหนึ่งตัวกับข้างบนได้ตัวหนึ่งนะ เราจะเก็บชั้นบนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าลงไปข้างล่างมันไม่มีใครเห็นมั้งครับ โอเคไป ตายครับตายครับ ติดเสาครับ โอเคแล้วก็ไปทางนี้กัน โอเคครับเราจะต้องไปตุยหลังมันนะ โอเคเล็งเล็งหัวมันนะ ถ้ามันตกตียังไงก็ โอ้ยเวนละ เวน ผมพลาดแล้วเพราะมันเห็นแล้ว โอเค ปา flashbang มา โอ้โห เก็บหาได้ก่อนเลย โอเค ตอนนั้นต่อครับตอนนั้นต่อ อย่าให้ อี เอ็ม พี ระเบิดนะ เออโอเคตาย ไป ต่อไปครับ โรสนาครับ โอเคไป เดี๋ยวขึ้นไป โอเค มันจะยิง อี เอ็ม พี ของเรานะ ข้างบนได้มีหนึ่งตัว ใช่ นะ เดี๋ยวข้างบนมีหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวดิเฮ้ย ขอ persona กัน อันนี้เหลืออีกเจ็ดตัวเราต้องฆ่านะตัวบนนี้เราจะมา mark เป้าหมายไว้กันนะเราจะเอาตัวตัวนี้ก่อนครับมาครับ ไปไปเลย ไปเลยครับ เราต้องเอาในตายก่อนนะไอ้ห่าเนี่ยมันต้องตาย ยุ่งกับโซน่าตูต้อง ตายสถานเดียวเนี่ยโอเค โอเคตอนนี้ damage สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วเรายังเหลืออีกหกตัวนะเราต้องฆ่า persona ต่อครับผม persona ต่อ persona ต่อ โอเคตรงนั้นมีไกลๆอยู่หนึ่งตัวมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ไกลๆอยู่หนึ่งตัว อย่าขยับครับเดี๋ยวหัวเดี๋ยวเฮ้ยเห็นได้ไงวะ เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งเห็นผมเลยนะ เฮ้ยชิบหายแล้วมันใกล้จะแตกแล้วใกล้พังแล้ว โอเคเปิดโซน่ากันนะ เฮ้ยโซน่า โอเค ตอนนี้ครับข้างบนนั้นหนึ่งตัวเมาส์แล้วนะ หนึ่ง ตัวครับมันอยู่ตรงนั้นนะสองตัว เราจะทำการเมาส์ไว้ก่อนนะตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองตัวนี้นะ ชิบหายปิดโซน่ากัน ยังไม่เห็นแล้วนะตอนนี้เราหลบเรายังหลบปลอดภัยอยู่นะ โอเคแต่ตอนนี้เรามีปัญหาคือ โซน่าใกล้พังแล้ว ไม่ใช่โซน่าไม่ใช่โซน่า อี เอ็ม พี ครับ อี เอ็ม พี damage อี เอ็ม พี อ่ะเห็นไหม อี เอ็ม พี damage state นะมันใกล้พังแล้วนะ โอเคเลิกเล็งก่อน เดี๋ยวอีกแค่ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วมันยังเหลือหกตัวนะ เวลาด่านนี้เราพลาดแน่ครับเชื่อผม โอเคแล้วเราก็จะบุกด้วยกัน ตายหนึ่งตัว ข้างหลังนี่หนึ่งตัว ถ้าเราลดได้ damage ก็จะเบาลงนะ โอเค ยิงโอเคพลาดสองตัว damage จะลงน้อยลงแล้วนะ โอเคอันนี้ก็น่าจะมีตัว วันนี้น่าจะมีตัวหนึ่งนะนั่นไง ใช่โอเคเราจะ mark ไว้ก่อน โอเคไป กด Z ไม่ใช่ control โอเคเราจะเล็งตรงหัวตรงนั้นนะ โอเค ลาก่อนโอเค อันนี้เหลืออีกสามตัวนะต้องหาให้เจอ โอเค โอเคมันอยู่ไหนครับเนี่ยข้างบนใช่แล้วมันอยู่ข้างบน โอเคเราบุกเลยกันอีกแค่สามตัว อีกแค่เก้าเปอร์เซ็นต์นะเอาแล้วไงเวน นะครับสองตัวตัวนั้น อาจจะเล็งตรงนั้นนะอาจจะเล็งกันตรงนั้น หนึ่งตัว อีกตัวตรงนั้น เราต้องยิงให้ตายครับ โอเคเล็ง โอเค เหลือสองเปอร์เซ็นต์ครับเหลือหนึ่งตัว อยู่ไหนครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะผมขอ เฮ้ยเวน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  อยู่ไหนวะ โอ้ อี เอ็ม พี ผมได้แล้วครับเวน ทำให้ภาพเราเบลอแล้วนะคราวนี้ โอเค ได้แค่นี้ครับ wave หนึ่งนะ ได้ เอ่อ kill enemy ได้เก้านะเต็มสิบ stealth kill เก้าตัวนะ โอเค ก็มาถ่ายแค่นี้ผมไม่มีอะไรหรอกนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันโหมดหน้าผม